สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีบ่จ้า คึดฮอดคึดถึงทุกผู้ทุกคนเด้อขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดอีหยังก็ว่าไป ขอบคุณ <laughs> เอ้ยสิให้เบิ่ง <laughs> ข่อยก็มีต้นไม้ปลูกไว้ นี่ต้นนี้ห้าปีแล้วเด้นี่ห้าปีแล้วต้นนี้คักบ่บัดนี้สิอ้างบักมะละข่อยเด้อบัดนี้ฮ่าฮ่าปลูกหมากมะละก็เป็นหน่วยอยู่ใดขี้ลายจังซี่ฮ่าฮ่า <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนหลังบ้านอืมเปิดประตูแอดแอดออกมาเพิ่นงามบ่ดอกไม้ข่อยจักดอกอิหยังดอก <laughs> แต่ว่าก็โอเคงามบ่เดี๋ยวเอาให้เบิ่งใกล้ๆใกล้ๆอะใกล้ใกล้ใกล้ๆมีฮอดแมงภูเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจึงจึงพู้นน่ะแมงภูนี่นี่นี่ตัวหนึ่งโอ้มันกำลังทำงานค่ำมืดก็บ่พากันเมือนอนเนาะสัวอะอะโนโนอย่ามาตอดกูได้นี่แล้วก็สิมีดอกอันจักเขาเอิ้นดอกอิหยังดอกเนี่ยนี่เด้อยู่หลังบ้านทางพู้นเป็นประตูออกไปอ่าเข้าข้างบ้านนะคะไปทิ้งขยะ <laughs> เว้าเว้าเรื่องรัฐบาลหลายบัดห่าเขาส่งทหารมาเขาสิได้มาถูกซั้นดอกว่า <laughs> แต่ว่าเว้าไปเว้ามาก็อีหลีเดะเนาะอืมใจข้อยนี่แหมอยากให้ทักษิณกลับไปเป็นนายกอีหลีนี่ข้อยคือสิภูมิใจ คือสิประสบความสำเร็จในชีวิตอีหลีเดะคันแม่นทักษิณ อั่น ท่านนายกทักษิณท่านนายกยิ่งลักษณ์เนาะได้กลับไปเป็นนายกคือเก่าอะเนาะประเทศไทยคือสิ happy happy เย้เย้เย้อิหยังซี้แหมซุมื้อนี้มีแต่คนอยู่แบบคับอั่งใจ เจ้าว่าบ่หึผู้ใดว่าคือข้อยบ่หึประชาชนนี่คับอั่งใจหลายญ้อนพ่อใหญ่ตี๋นี่ล่ะยามใดเลาสิไปจากโลกนี้สักทีหนึ่งประชาชนเขาเดือดร้อนเฮ้มะเขือเทศไสล่ะกำลังดิบมันยังดิบอยู่กินยังบ่ได้อันนั้นก็บักอึจักบักอึอิหยังดอกมีแต่ใบเพยอดเพิ่น <laughs> พี้เด้ยอดเพิ่นอยู่เพอืมอืมทางในพู้น